ถามถึงที่แม่แซวเรื่องความรักอะไรเงี้ย
โสดแล้ว
ความรักนั่นเอง
แม่แซวว่าอะไร
เออเหมือนโสดแล้ว
โสด
อ๋ออันนั้นแม่ก็เหมือนกับพิมพ์เล่นแหละไม่ได้มีอะไร
อ่ะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ตอนนี้เรากับวิวอะฮะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลย
อันนี้จะเป็นตัวอย่าง
ห่าง
เราอาจจะเป็นเด็ก
ประมาณ 2-3 อาทิตย์
ฟังเลคเชอร์อะไร
มันเกิดอะไรขึ้นนะหน่อง
แต่ว่าเรา
เกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นเรื่องของเวลาแหละ แค่นั้นเลย
คือไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่ายังไง
ใช่เหมือนกับเวลา มัน น้อยเจอกันน้อย
คืออย่างน้อยคือแบบ
คุยกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเองก็ทำงานเขาเองก็ทำงาน
อืม แล้วอย่างนี้เหมือนก่อนหน้านี้ได้พยายามปรับหรือยังฮะว่าแบบ
มีครับมีต้องทำมาก่อนอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่มีเวลาปุ๊บพอมันไม่ใช่มันก็แบบเหมือนกับ ปรับความเข้าใจกันแหละซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าใจว่าเรื่องมันเป็นอะไรยังไง
แล้วเป็นไงบ้างแบบอย่างก่อนหน้านี้มัน ใครเป็นคนเริ่มพูดก่อนว่าเออเราห่างกันดีไหมหรือว่าอย่างไง
ไม่มันเหมือนไม่ได้เริ่มไม่ได้ว่ามีคนพูดกันก่อนไม่ได้ว่ามีใครเริ่มก่อนเหมือนกับก็คุยกันแล้ว อย่างนั้นมากกว่า
แต่จริงๆก็คือยัง
ก่อนหน้านี้มันดู
คือจริงๆก็คือแม่
เป็นไปได้
คือเราก็อยากจะเรียนแบบจบ
ก่อนหน้านี้
แม่
แม้จะเงียบแต่มันก็เหมือนแบบมันก็เดินทางมาได้ด้วยดี
อ๋อ มัน ก็มา ด้วยดีแหละแต่ว่ามันก็ บางอย่างมันก็ต้องใช้ความเข้าใจ
คือเพราะเรื่องเวลาทำให้เราแบบสองคนเกิดความไม่เข้าใจกัน
ก็ด้วยครับ
ไม่ใช่ต่างฝ่ายต่างติด แล้วก็
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆครับ
มีโอกาสที่จะกลับมาไหมฮะกลับมาเหมือนเดิม
อ๋อตรงนั้นไม่รู้เลยครับ
อย่างความรู้สึกกับเขาเปลี่ยนไปไหมคะ
ก็วันนี้ก็ยังมีแบบติดต่อกันบ้าง ก็ถามว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็เจอ
ครับ
จริงๆเราเสียดายความสัมพันธ์ไหมฮะอุตส่าห์แบบพัฒนากันมาถึงขนาดนี้แล้ว
ก็ถามว่าเสียดายไหมก็มีบ้างแหละเพราะว่ามันก็เหมือนกับ
การเรียน
2-3 ปีได้เนาะ
ยังไงก็ตามมันเป็นสิ่งที่
คือตอนนี้เหมือนต่างคนต่างถอยมาทบทวนอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยผมเรียกว่าอะไรอย่างนั้นมากกว่า
การที่เราเป็นคนเรียนไม่เก่งไม่ได้แปลว่าเราจะเรียน
หรือเปล่า
คือไม่ได้แบบว่าตัดขาด
มั่นในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
มัน ตัดขาดไปเลยก็มันคงไม่มีอะไรอย่างนั้นเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังได้ติดต่อกันบ้าง
แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการที่แบบว่า อย่างก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบไม่ชัดเจนแบบเราก็ไม่ยอมพูดว่าแฟนสักทีแล้วก็อะไรเงี้ย
ตรงนั้นไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
hurt ไหมเอาจริงๆ
ตอนนี้เหรอ
ก่อนหน้านี้
ถ้าบอกว่าเสียใจไหมมันก็มีแต่ว่าผมว่าผมเข้าใจมัน แค่คำว่าเข้าใจมันทุกอย่างมันก็แบบ มันจะคลี่คลายได้
อืม คุณแม่ว่าไงบ้างคุณแม่ให้กำลังใจ
แม่ แม่ แม่รู้แล้ว แต่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแม่ก็เหมือนแบบคุยๆไม่ได้มีอะไรเยอะครับ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ปกติดีครับ
แต่เราดูนิ่งเลยเนาะ
ฮะ
ดูนิ่งอะ ดูแบบซึมๆนิ่งๆ
อ๋อยังเช้าอยู่นะไม่ใช่ก็ตอนนี้มันก็ยังมีบ้างแหละที่ว่าเฮ้ย แบบซึมๆมันก็มีบ้างแต่ว่า มันไม่ได้แบบเฮ้ยมานั่ง
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รีบไปไหน
โลกมืดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อะไร
จะมีโอกาสว่านัดมาแบบเคลียร์ใจกันอีกสักรอบที่ชัดเจน
อ๋อ ไม่คง จังหวะอย่างนั้นคงไม่ได้มี
ออกจากบ้านมาหาเรา
รักษาจิตใจเยียวยายังไงครับ
ตอนนี้เหรอผมไม่ถึงขนาดต้องขนาดนั้นผมแค่เฮ้ยเวลาอยู่คนเดียวผมก็ไปหาเพื่อนอะไรมากกว่าไม่ได้มี ไม่ได้แบบจม มืดไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีบ้าง ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นขึ้นมาก็ไปหาเพื่อน พาแม่ไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับ
ก็สำหรับผมแล้ว
โอเค
โอเคขอบคุณครับ